นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ธัมโมสกัจจังโสตโพติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอกราบถวายความเคารพขอโอกาสต่อหมู่สงฆ์ ท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมจงมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลายที่มาร่วม ในงานฌาปนกิจศพ <coughs> โยมพ่อทองคำดี ในบ่ายของวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเกล้ากับผมและอาตมาภาพ ก็ขอถือโอกาสใช้เวลาในส่วนนี้ เพื่อจะได้น้อมนำเอาพระสัทธรรมอันเป็นหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปรารภให้พี่น้องเหล่าพุทธบริษัท เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายทั้งหลาย ให้ได้ยินได้ฟังเพื่อเสริมสร้างศรัทธาคือความเชื่อ พร้อมทั้งวิริยะความภาคเพียรให้เกิดขึ้นมีขึ้น ในดวงจิตดวงใจของเราท่านทั้งหลายจนกว่าจะสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ที่ประนมมืออยู่ได้วางมือลง <coughs> วางมือไว้บนตัก นั่งให้มันสบายสบาย แต่นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้ ผู้ที่นั่งบนเก้าอี้โซฟาก็สบายสบาย ลองยืดกายตรงๆหลับตาลงเบาๆหายใจเข้ายาวๆลึกๆ หายใจออกยาวๆสบายๆ ต่อมาจะใช้เวลามากไม่ใช้เวลามาก ใช้เวลานิดเดียว เพราะบรรยากาศก็อาจจะร้อนเห็นลูกหลานนั่งอยู่ตรงนั้นก็อาจจะร้อนอยู่ แต่เพื่อให้มันเกิดบุญก่อน ให้มันเกิดบุญเกิดกุศลและเกิดประโยชน์ กับพวกเราผู้ มาร่วมงาน บุญเนี่ย ส่วนนี้จะต้องเกิดขึ้นกับดวงจิตดวงใจเรา แล้วก็อุทิศส่งไปถึง คุณพ่อทองคำดี ถ้าบุญไม่เกิดขึ้นกับเรา มันไม่มีอะไรเลย ก็เพียงแค่พิธีเผาศพ พิธีฝังศพ มันก็เป็นเรื่องของโลก เป็นเรื่องของคนที่ทำการทำงาน เรียกพี่เรียกน้องหรือว่าคนที่รักกันปรารถนาดีต่อกันมาเยี่ยมมา ช่วยงานแล้วก็จากกันไป แต่นี่มันเป็นสัจจะเป็นงานความจริงของชีวิต เกือบจะเป็นครั้งสุดท้ายถ้าเราไม่เข้าใจนะ เหมือนจะเป็นครั้งสุดท้าย <coughs> ที่ลูกหลานญาติพี่น้องบุคคลที่รักและก็ปรารถนาดีต่อคุณพ่อทอง จะได้แสดงออกถึงความรักความกตัญญูความอาลัยความห่วงใยต่างๆ โดยเฉพาะผู้เป็นลูกเป็นหลาน 75 ปี ที่คุณพ่อต่อสู้ เพื่อให้ชีวิตมันอยู่รอดใช้คำนี้นะโยม ทั้งครูบาอาจารย์ด้วย ในแต่ละวันเราต่อสู้เพื่อให้ชีวิตเราอยู่รอด จริงไม่จริง ชีวิตเนี่ยมันมีความตายซ่อนอยู่ในนี้ ความตายมันอยู่ในเนื้อในตัวเราไหมไม่ได้อยู่ที่ไกล หายใจเข้าไม่ออกก็ตาย หายใจออกไม่เข้าก็ตาย เราต่อสู้เพื่อให้ชีวิตอยู่รอด หายใจเข้าหายใจออกนี่ก็คือการต่อสู้อันหนึ่ง ปัสสาวะ ก็ต่อสู้ ถ่ายอุจจาระก็ต่อสู้เพื่อให้ชีวิตอยู่รอด ยืนก็เพื่อให้ชีวิตอยู่รอด นั่งก็เพื่อให้ชีวิตอยู่รอด เดินก็ตามนอนก็ตาม กินข้าวกินน้ำ อันนี้เราถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวกินน้ำ อันนี้เราถือเป็นเรื่องธรรมดาแต่ดูลึกๆดูความจริงว่ามันต่อสู้เพื่อให้ชีวิตอยู่รอดหรือเปล่า ถ้าเราไม่หายใจเข้ามันจะเป็นยังไง หายใจเข้าไม่หายใจออกจะเป็นอย่างไร หิวข้าวไม่หาข้าวกินจะเป็นอย่างไร กระหายน้ำไม่ดื่มน้ำมันจะเป็นอย่างไร ที่ต้องเดินยืนเดินนั่งนอนกันเนี่ย เพื่อให้ชีวิตมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามอิริยาบถ เป็นการบริหารชีวิตบริหารร่างกายให้มันอยู่ได้ เจ็บป่วยก็ต้องไปหาหมอต้องกินอยู่กินยา ยากินยาทา ยาฉีดทั้งหมดเลย แม้แต่การผ่าตัด ก็เพื่อเอาชีวิตนี้ไว้ โยมพ่อทองได้ทราบข่าวว่าล้มในห้องน้ำ บ่อยบ่อยโยม ได้ยินบ่อยมาก เราสร้างบ้านสร้างเรือน สมัยนี้ บ้านเรือนมันก็ หลังใหญ่หลังโต ยิ่งมีเกียรติในสังคมมีตำแหน่ง เหมือนกับมีหน้ามีตาในสังคมก็ต้องสร้างให้มันใหญ่ ห้องน้ำก็ต้องกว้างขวาง ทำห้องน้ำเฉยๆไม่พอ เราก็ต้องปูกระเบื้องทุกวันนี้ปูหินแกรนิตด้วย เพื่อให้มันสมเกียรติไว้คอยอวดคน เป็นธรรมดาเลยไม่ได้ว่าให้กันเด้ วัดก็ยังเป็น ห้องน้ำติดแอร์ก็ยังมี โถส้วมทองคำก็ยังมี ก็เพื่อจะอวดศักดา อวดความเก่งความสามารถอวดความร่ำความรวย ผิดไหม มันไม่ผิดไม่ถูกหรอกโยม แต่สมัยก่อนเนี่ยที่เขาไม่มีห้องน้ำ ไม่มีใครล้มในห้องน้ำ ยิ่งมันกว้างมันล้มโอกาสหัวฟาดพื้นมันก็มาก แต่ถ้าห้องน้ำพอสมควร ถ้าแคบไปก็จะลำบากเนาะ ถ้ามันล้ม บังเอิญว่ามัน หลังก็ตามไหล่ก็ตามไปชนกับผนังโอกาสหัวฟาดพื้นก็น้อยลง แต่นั่นก็ไม่ว่าอะไรกันเพราะ จะตายแบบไหนก็ตายอยู่ดี จะตายช้าตายเร็วก็ตายอยู่ดี คนดีคนเลว คนจนคนรวยสุดท้ายก็อาจจะมานอนเชิงตะกอนเดียวกันเนี่ย คนดีที่สุดในหมู่บ้าน คนชั่วคนเลวที่สุดในหมู่บ้าน คนจนที่สุดในหมู่บ้าน คนรวยที่สุดในหมู่บ้านในตำบล บางทีก็มานอนที่เดียวกัน ความเท่าเทียมไหมตรงนี้ โยมดูดีๆนะ เป็นความเท่าเทียมเป็นความเสมอภาคที่เราเรียกร้องกันหรือเปล่า ที่เราเรียกร้องก็ไม่รู้เรียกร้องอะไรกันหรอก มันผิดมันถูกเราก็ไม่รู้ ขอว่าแต่เราชอบแบบนี้อยากได้แบบนี้ชอบใจคนนำแบบนี้ แต่ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ย อะไรผิดอะไรถูกอะไรเป็นบุญเป็นบาปอะไรควรไม่ควร บางทีเราลืมคิด ทำไมอาตมาต้องย้ำตรงนี้ เพราะ ในเมื่อเราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มันถูกต้องเป็นประโยชน์ มีความดีความงามอยู่ในนั้น สิ่งเหล่านั้นมันจะได้กลับมาเป็นที่พึ่งของบุคคลผู้พูดผู้ทำในเรื่องอย่างนั้น สรุปว่ากรรมนั่นแหละโยม กรรมนี่คือการกระทำ ทำดีเป็นกรรมดี ทำชั่วเป็นกรรมชั่ว อาตมาก็มีกรรมเป็นของอาตมา โยมก็มีของโยม ต่างคนก็ต่างมีกรรมเป็นของของตน แม้วันนี้เวลานี้ที่เรามาส่งสการ มาร่วมชาปนกิจศพโยมพ่อทองคำดี นี่ก็เป็นกรรมอันหนึ่ง ผู้เป็นลูกเป็นหลานกำลังทำกรรมดีในฐานะลูกหลาน ผู้มีความกตัญญูกตเวที เพื่อนบ้านญาติมิตร ก็มาในฐานะเพื่อนบ้านญาติมิตร เราก็กำลังบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เบื้องต้นนี่เราบำเพ็ญบุญเพื่อจะอุทิศส่งไปถึงคุณพ่อทองคำดี จะมีบุญอุทิศไปให้หรือเปล่า ก็อยู่ที่เราว่าทำอะไรบ้าง ก็คิดว่าเราก็คงจะทำกันงดงามมาพอสมควรดูบรรยากาศ ก็ถือว่าเรียบร้อย สวดอภิธรรมกันมา ทุกคืนทุกคืนในคราวบำเพ็ญกุศลศพ พอวันนี้ช่วงเพลก็คงจะถวายภัตตาหารเพล ก่อนจะเคลื่อนศพลงมาวัด เราได้ไหว้พระ ได้สมาทานศีล พาศพมาวัดเราก็มาด้วยความสงบ มาด้วยการพิจารณา จัดศพเรียบร้อย ก่อนจะฟังธรรมเราก็ไหว้พระอีกที สมาทานศีลอีกครั้ง ทำไมถึงว่าบ่อย เพราะ ศีลนี่ก็เป็นบุญ ทางที่จะเกิดบุญอันหนึ่ง เราได้ยินประจำทานศีล ภาวนา แต่อาตมาชวนญาติโยมนั่งสมาธิทำจิตให้สงบ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เพื่อให้มันได้เกิดความสงบ พัดลมมันเสียงดังก็ขอให้ปิดไว้ก่อน ร้อนเนี่ยเราร้อนมานานแล้ว ร้อนกายเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ ถ้าร้อนใจเนี่ย นรกเลยโยม ไม่พูดเล่นนะ ถ้าร้อนใจ มันกระวนกระวายกระสับกระส่าย จิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมอง มีอบายภูมิเป็นที่ไป แม้แต่เป็นมีชีวิตอยู่นี่ถ้าจิตใจเรากระสับกระส่ายกระวนกระวายโยมว่ามันจะเป็นอย่างไร กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ มันกระสับกระส่ายมันเป็นทุกข์ มันตกนรกทั้งเป็นนะโยม ถ้าจิตดับใจขาดในขณะที่จิตกระวนกระวายกระสับกระส่ายอย่างนั้น ต่อให้ทอดกฐินมาล้านกองเจดีย์เป็นล้านล้านองค์ บวชจนเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณก็ตกนรกอยู่ดี ฉะนั้นเราต้องการบุญให้เกิดขึ้นกับดวงจิตดวงใจเราเป็นสมบัติของเรา จะนำพาเราไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า แล้วในขณะเดียวกันเพื่อจะอุทิศไปถึงโยมพ่อทอง โดยเฉพาะลูกหลานผู้ที่มีความรักความกตัญญูติดหนี้บุญคุณของคุณพ่อ เราทุกคนเป็นหนี้กันนะแบบไม่รู้ตัวนะ ก็คงไม่อธิบายว่าเป็นแบบไหนบ้าง แต่ผู้เป็นลูกเป็นหลาน กว่าเราจะเติบโตมาวันนี้ ข้าวแต่ละคำน้ำแต่ละหยดผักแต่ละเส้น เงินทองแต่ละบาทแต่ละสตางค์เสื้อผ้าแต่ละผืน เจ็บไข้ได้ป่วยยาแต่ละเม็ดแต่ละหยด โดยเฉพาะผู้ลูกเป็นลูกเป็นหลาน คุณพ่อทองต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ